เป็นยังล่ะบัดนี้
โอ้ย
ไปจะบุคคลจันแล้วกับปากของเรา
ไปเลยไปเลยผ่านไปก่อนเลยผ่านไปก่อนเลยไปไปเลย
ไปที่ปากก่อน
ไป
เดี๋ยวหาปลาก่อน
เอา
คือว่าจังสั้นละบัดเอามีมีดปาดบ่หรอบ่มีมีดเทวดาบ่มีมีด
บ่มีมีด บ่มีมีดว่ะ
เฮ้ยแล้วเป็นเทวดา เสกมีเงินมาก็ได้เข้าใจป่ะ
เทวดาเอ้ยขอ
เทวดา
จากจุดแล้วผู้ข้าเทวดาอาปาทั้งหลายที่อายุสิ้นอายุใครแล้วมาอยู่ในนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทวดาเดี๋ยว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  อันเสียงเป็นจะสี่บ่เทวดา
มันเป็นจุแล้วอันนี้ก็น้อยคือกันเข้าใจป่ะอย่าเถียงอย่าเถียงเข้าใจป่ะ
ปรับเสียงใหม่เลยนะเทวดา
เอาแล้วแล้วไหนไหน ปักเสียงหน่อยเสียงหน่อยเดี๋ยวมาสุนัข
เอาเสียงนี่นะเทวดา
เอาเสียงหน่อยไปปฏิมาปัจจมกเรารับปากกับเรา
ไป ไปไปไป มีดนี่หรือ ใช้มีดปาดดัง
มา ไปจมูกท่านแลกกับปากของเราท่านเลย
มีดไปเลยไปเลยมีดมีหอดแสง ไป
มาไปท่าน
เดี๋ยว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  ค่อยๆนะเด้อเทวดา
โอ้สงสัยมาจาก เมืองศรีสะเกษเนาะ รับปลา
โอ้ยไปไป
รับไปเลย
เอาเพียงตัวเดียวนะ
ไป
ไปโอ้ย
รับป่ามา
ไปยังนั่น
อย่าปาดเทกนะเทวดา
รับยา
โอ้ปาดตัวนี้ก็ได้
ไปไป
มาเร็ว ลุกขึ้นมา
ไป
มารับปลาเร็ว
อย่ามาหุงเฮา
รับปลาที่เคาน์เตอร์ มา ยัง มึงมาฮือมาฮียัง รับปลาที่เคาน์เตอร์ มาเร็วอย่านิ่งกัน มึงนี่ส่งที่ยานก้อนมูแต่ มึงใจเย็นๆนิดเดียว เออรับปลาที่เคาน์เตอร์
นี่มาเป่าพิงชุบไปโลด
จะเห็นได้นะท่านเทวดา
เออนิดเดียว มาจากเจ้าโสภาองค์ชาติเนี่ย เออรับปลาที่เคาน์เตอร์ เลือกไปเลยปลาเส้นอยู่ไขแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อท่านเทวดาสำหรับป่าเด้อ
บอกเป็นอย่าง
ขอบคุณหลายๆ
เอาเดี๋ยว
ไม่ยัง
ปลาดังก่อน
ปลาจะได้ขอพ่อแม่นหกเคย
ไม่ต้องเคยวะ
โอ้ยข่อยมาเป็นหมู่เขาซื่อๆเอาจะเป็ดต้องปาดดิ
บอกเกี่ยวมาแล้วกันปาดน้ำกัน ปาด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 
บ่ปาดบ่ได้เลย
บ่ได้มาน้ำกันปาดน้ำกัน
ห่วยห่วยอุปาทโถ ผู้สาวทางไหนคือมางามคักเถอะ
อย่ามาโกหกเรา เราเป็นเทวดาโกหกเราไม่ได้หรอกท่านเอ้ย
ตัวก็บ่ได้อีก
เราเป็นเทวดาตัวเราไม่ได้หรอกท่านเอ้ย
ห่วยมันสิเก่งคักเถอะ
เราเก่งอยู่แล้ว
ห่วยอุปาทเถอะ กระเทยทางไหนคือนมไงคักเถอะ
ใจ
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว
เว่าเรื่องผู้สาวนี่บ่สนใจ เว่าเรื่องกระเทยนี่สนใจเขาโลด เจ้ามักจังใดก็ว่าเดี๋ยวนี้
จังหวะเด็ สะใจสมใจว่าละสังทองเอาไป
ช่างสาใจสมใจผมจะเหลือเกินไอ้
เออ
เอาล่ะ เรามาพากันรีบเอาป่านี่เข้าไปยังเวียงใหญ่ยังวัง เพื่อไปถวายแก่พญาสามน ออกเดินทางกันเถอะไป
ไป
พี่น้องเอ๋ยจากนั้นหกเขยเอามืองุมดังดาวขึ้นบ้างส่วนพระสังหาบเอาป่าพุ่งทะยานลอยฟ้า ไปแว่เอาทางหน้ารจนาบสาอยู่พ่อไปถึงแล้วบสาน้ำป่าเข้าสู่เมือง ท้าวสามนผู้สั่งเรื่องรอบฟังข่าวทั้งหกเขยยังบ่เห็นมาเลยได้นั่งรอแต่ย่ำเศร้า จากนี้นำพาพี่น้องมาพบกับพญาสามน มวนม้วนกับนิทานเรื่องสังทองงอป่าต่อได้เลยครับ
ละมาบัดนี้เด้อย่าแมง ตกมาลาตีคอน สามนนอนอยู่วังใหญ่ ละยังหลับตาเด้อบ่ได้ไปออดแม่นเที่ยงคืน สามนเอ๋ย ชาวประชาเริ่มเว้าพื้นเป็นผู้ใหญ่ขั้นใจดำ เป็นราชาบ่มีธรรม แลน้ำแต่ข้าม ยอง ละอยู่ในเคหาห้อง บ่ท่านหลับตา ละย้อนบักเงาะเด้อผู้หาย อาฟันลาย อยู่ยังคืน บืนนำเส้น เอ้ย เด้อ โอ้ โอ้ ย ละนาง บ้า คึดไปคึดมานี่ พญาสามนนี่เครียดแค้นในหัวใจเสียเหลือเกิน คิดเห็นหน้าอีรจนา คิดเห็นหน้าบักเงาะมาย่ำได้ ไปกินกับบ่ได้นอนกับบ่รับ เฮ็ดจังใดแล้ว คอยกะเครียดกะแค้น คอยอุกอยู่ในหัวอกหัวใจ ลูกเมียกะบ่ปรึกษาหยังกะบ่ได้ ใส่หกเผยว่าสัน บอกไปหาล่าเนื้อล่าหนังมากับแพ้บักเงาะป่า แบกนามาหาพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าใส่ให้ไปหาปูหาปลากับแพ้บักเงาะป่ากลับขึ้นมา บ้า สิเฮ็ดจังใดสิเฮ็ดกลวิธีแนวใด พญาสามนนี่จังสิเอาสนะบักเงาะป่าบ้าใบใด คิดไปแล้วลูกเมียก็เว้านำก็บ่ได้คิดเห็นหน้าตั้งแต่ลูกรจนา รจนาอยู่ทุกเช้าทุกค่ำมื้อนี้ก็สวยเข้ามาแล้วบ่ออกมาให้ปรึกษาอย่างจักความจักว่าไปใส่เมียก็ได้ มนท่า มนท่า ออกมาหาพี่เจ้าบาทขนาดมนท่า
เสด็จพี่ เสด็จพี่กำลังจมอย่างเพคะเสด็จพี่
กะจมหาน้องนี่ล่ะมาให้พี่ปรึกษาเจ้าบาทเนี่ยน้องมา
เสด็จพี่ เดี๋ยวนี้นะเสด็จพี่นะได้ยินชาวบ้านชาวเมืองเขาลืออย่างกันบ่เพคะเสด็จพี่
มนท่าเอ้ยเดี๋ยวนี้แม่นไผสิลือสิสาหยังก็ตามสร้างเถอะพี่นี่บ่เก็บมาใส่ใจหยังดอก
เสด็จพี่ เดี๋ยวนี้นะที่เสด็จพี่ส่งหกเขยไปตีขี้นะบ่หูว่าในตอนนี้นะสิแพ้หรือชนะเพคะเสด็จพี่
มนท่าเอ้ย เว้าเพื่อนหกเขยคนนี้บ่ เก่งกล้าสามารถอยู่แล้วเหาะเหินเดินอากาศก็ได้เจ้าถ้าเบิ่งโลดเจ้าสิมาวาดจังใดจังสั่นเดี๋ยวนี้ จังใดก็ต้องมีชัยชนะเว้าเพื่อนหาปูหาปลาเขาเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เขาก็เฮ็ดบ่เป็นแล้วเท่า
ห่วย เว้าอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยกะย่องตาหกเขยแม่นบ่เดี๋ยวนี้
กะย่องนั่นตัว เนี่ยเขาเป็นเจ้าขุนมุ่นนายบ่เคยไปหาจับปูจับปลาเด้มันก็แพ้แล้วบักเงาะบ้าใบไหม
เสด็จพี่ ขั้นเสด็จพี่ว่าหกเขยมันดีนั่นคือบ่เอามานอนน้ำรถเสด็จพี่
เฮ้ยเว้าไปแล้วบาทนี่ ขวางหลายขวางหลาย เจ้าบ่ต้องไปเว้าหยังจังสั่นจังสี่ดอกเถ่าเอ้ยนั่งถ้าฟังข่าวดีหกเคยคอยนี่มันต้องชนะอยู่แล้วเดี๋ยวทหารอำมาตย์ก็ออกมาบอก
เอ
นั่งถ้าฟังโลด
อมนท่านี่สิท่าฟังแล้วก็สิท่าเบิง
เออ อืม
ว่าหกเขยของเสด็จพี่น่ะมันสิเก่งแท้ซ้ำไหนเพคะ
เก่งแท้แน่นอนอ้าวอำมาตย์คอด
ถวายบังคมผู้ค่ะ
เออเอา
ครับ
เป็นจังไดล่ะหกเคยข่อยชนะมาแล้วแม่นบ่เนี่ย
สนาบออมาตย์ขอด
แพ้แล้วผู้ค่ะ
ฮะ
ฮะ หยังก็ขอด
แพ้แล้วผู้ข้า
เสด็จพี่ เสด็จพี่
มันหยังมนท่า
ใส่เสด็จพี่ว่าหกเขยของเสด็จพี่นี่เก่งนักเก่งหนา มีความเก่งกล้าด้านนี้เข้าใจไหมคะเสด็จพี่
อันนั่งลงสะก่อนถอเมียเอ้ยอันอำมาตย์ขอด
ครับ
เจ้าเว้าว่าหันมันแมนความจริงอยู่ติฮะ
แม่นอีหลีผู้ข้าหกเขยที่พระองค์ทรงไปตีขี้บ่มีผู้ใดมีความสามารถสู้รบตบมือกับข้าศึกศัตรูได้จักคนเลยพระองค์
โอ้ย
หกเขยผู้ละคนกับขี่มาบ่เป็นตกมาขาหักขาหันบ่เป็นตาซี่แตกดอกพระองค์เอ้ย
โอ้ยมาสายย่องขาแท้เนาะ
มีหนำซ้ำทางข้าศึกศัตรูยังบอกมาว่า
มาอย่างอีก
บอกว่าเจ้าไหนอมาตย์ขอด
ให้เวลาเขาเพียงสามมือเท่านั้น
ฮะ
สามมือ
สามมือ
ขันยังบ่มีไผเก่งกล้าสามารถไปสู้รบตบมือกับเขาได้เขาสิเขามายึดเวียงยึดวังเขาได้ทานพระองค์
โอ้ย
โอ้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 
โอ้ย มนท่า ตันเหรอเด้น้อง
อือ
ถ้าหกเขยเฮ็ดแบบนี้ ตีบ้าน แบบนี้มาบ่ได้ ตายแน่นอน แล้วเฮาสิหาวิธี
อ้อ
ซอยบ้านซอยเมืองได้จังไดกันมนท่าให้พี่ปรึกษาสำหรับพ่อน้องนั่ง
เสด็จพี่ มนท่าคิดออกแล้วเพคะเสด็จพี่
เฮ็ดจังไดกันน้องว่ามาเลย
เสด็จพี่เอ้ยเฮาสิไปคิดยากอีหยังกะยังมีลูกเขยล่ะลูกเขยเงาะอยู่นั่นเด้
โอ
เสด็จพ้
ยี่ มนท่าเอ้ยบักเงาะกายกำดำหมองบักขี้ห้ายไงนั่นมันสิเอาใสมาซอยบ้านซอยเมืองเฮาใด ตั้งแต่หกเขยแกงกล้าสามารถกระดอกก็ยังแพ้ศัตรูกลับขึ้นมา มนท่าเอาอย่างคิดนี่เหรอ
เสด็จพี่ มอมฉันว่าให้เสด็จพี่นี่คิดดีๆก่อนบอกเพคะ บางที่ลูกเงาะของเฮาน่ะ
ไม่
อาจสิมีวิชาเก่งกาก็ได้อาจสิกอบกู้เอาบ้านเอาเมืองขึ้นก็ได้เพคะเสด็จพี่
เฮ้ย บักเงาะว่านี่แม่ ถ้าเกิดพ่อขอยก็คิดขี้เดียด
เสด็จพี่ เสด็จพี่อย่าบอกคนนั้นคนนี้ มอมฉันว่าให้เสด็จพี่นี่ไปเว้าลูกเงาะมาตีขี้ดีบ่เพคะเสด็จพี่
โอ้ยบ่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 ไปโลดเจ้าลูกเคยเจ้าบ่ลูกเคยคอย ไป
เสด็จพี่ ขั้นตัดมาแบบนี้นะเฮาเสียบ่มีบ้านมีเมืองอยู่มอมฉันว่าให้เสด็จพี่นี่ไปเว้าลุงงอมาตีขี้เนาะเพคะเสด็จพี่เนาะ
มนท่าเอ้ยขั้นเว้าพื้นบักเงาะมานั่นบ่ ทาเสเท้าสามนลดหัวลงไปเอื้อนเอาบักเงาะมาตีขี้เอาบ้านเอาเมือง ฟังพี่เด้อ ขั้นหัวพี่ขาดก็ให้หัวพี่ไป ขาพี่ขาดก็เอาขาพี่ไป จังใดจังใดคนจังเท้าสามนนี่กะบ่ไปน้อมหน้าใส่บักเงาะปลาบ้าใบแน่นอนไปโลดเจ้าสันเจ้าอยากไปลูกเคยเจ้า
เสด็จพี่ เสด็จพี่ หม่อมฉันว่าเฮ็ดเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวเฮ็ดเพื่อบ้านเพื่อเมืองหม่อมฉันว่าให้เสด็จพี่นี่ไปเว้าลุงเงาะมาตีขี้เนาะ
บ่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 อย่ามาเอาลำไร
เนาะเสด็จพี่
บ่บ่บ่ไปรถเจ้า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เสด็จพี่ เว้าอยู่เดียวนี่นะเว้าดีละกะแล้ว เว้าให้ละกะแล้ว เฮ็ดจังไดจังไดกะบ่ไปบ่เพคะ
บ่ไปเว้ย
เออ ถ้าเสด็จพี่บ่ไป เสด็จพี่น่ะก็นั่งตายอยู่นี่
อ้าว
อยู่ท่าบีบแข้งบีบขาไอ้พวกหกเขย
อย่าฟ้าว
พี่มันขาหักขาหันกลับมา
เว้าน้ำพี่สะก่อน
สิเว้าเฮ็ดหยังมนท่านี่สิไปเว้าลูกงอเอง
โอ้ย
ขั้นบ่ไปเสด็จพี่ก็ตายอยู่นี่ มันหยังอีก
โอ้ยโอ้ยบักเอ้ย สมมัวแมันอยู่ต่อหน้ากล้องพอลงมันเอาขายหน้าได้คอดเนี่ย
บ่ได้เทกญาติเมียคือกันเนาะ
เฮ้ยผู้ใดญาติด้วยนี่
บ่ญาติจะไหนคือก็จ้องก็จ้องไปน้ำเขาแถวว่าง
เตะมือสามเทียกเลยตัวเมียซื่อ
ๆเก่งแต่ย่ำเขาเก่งแต่ย่ำเขาบ่อยู่นี่แหละผู้ใส่เป็นจังซี่เลย เสด็จพ่อ ผู้ขาฟังเสด็จแม่ว่ามาผู้ขาว่าก็มีเหตุผลด้วยกันได้เสด็จพ่อ
เหตุผลจังได้หน้าภาษาบักเงาะแม่ห่วย
เอา ในเมื่อพระองค์นี่สร้างบอกเงาะอยู่แล้ว ก็ให้เสด็จแม่นี่ล่อบอกเงาะ ไปให้ขาซึกศัตรูขามันตายซะไปอย่างพระองค์
ขอดเอ้ย
ไม่อย่างพ่อ
เป็นอำมาตย์อยู่ในเวียงในวังกะจนเถ่า
ห่วย
มีมือนี่เด้หัวเจ้า มีสมอง
เอา
ป้า
เอาเว่าอยู่นี่ปึกตัวสัตว์นี่
ว่ามันพอสิตบรางวัลให้เจ้าย่างงามเลยติบาทนี่เหรอ
อุ้ยจังหวะนี่แหละ
โอ้โถโถโถแม่นอีหลีได้ขวดเนาะ
เมียนผู้ขาว่า
บักเงาะป้าบ้าใบเข้ามานี่
ครับ
ล่อเขาขามตายก็ได้ตัว
เมียนผู้ขา
โอ้ยมดเสียนน้ำพอไปอีกคนแล้วว้ายดีดีกว่าเอ้ยเอาเอาสั่นเข่าพักผ่อน เบิ้งมนท่าจะได้
เมียนผู้ขา
เหตุการณ์สิเป็นเดี๋ยว
บอกง่ายๆไปนอนรอถ้าฟังข่าวดีเลย
นอนรอถ้าฟังเลยเดี๋ยวไปขอดไป
ไปเอาไป
จากนั้นมนท่าผ้าเสนามุ่งไปสู่ปลายหน้าเพื่อไปหาบุตรีผู้ไลหนีแต่ข้าวพุ่น ข้าวบันเมืองมันบุญบ่มีไผสิมาซอยแล้วหวังน้ำลูกผู้น้อยพ่อได้หักเพิงผ้า นำผ้าพี่น้องมาพบกับกระท่อมหัวให้ปลายหน้าของเจ้างอปลาบาใบ และพระธิดาโรจนามวนม้วนกับนิทานเรื่องสังทองงอป่าครับ
รจนาลูกสาวลา อยู่ไป นากระทงเก่า ละมาหลายปีแล้วเจ้า แต่เขาได้ดอกไหลมา จากเป็นลูกเจ้าฟ้าผู้ลาพันเคยมีสุข แต่ต้องมาทนทุกข์ย้อนหักผัวอีนางนอง พ่อนั้นมีแนวของ มองใจบ่ให้อยู่ สั่งว่าเคยผู้ลาเป็นผี บ้าแม่นงอภัย ละแม่เอ๋ยแม่ ลจนานมหลับได้บ่หนีห่างดอกทางผัว ขออยู่ไปตามกรรม บ่คืดหลายให้ไว้วุ่น และถือว่าบุญ สมสาง นำกัน แต่ชาติก่อน ละมาชาตินี้จังย้อนโอ้ยมาพอ แม่นพบกัน สายแน่นพันละโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้โอ้ย ลันนา ตั้งแต่รจนา ได้ออกจากเวียงจากวังมาอยู่กับไอ้เงาะรจนาก็มีความสุขดีแม่นุ่มจ๋า
จ๋า
แม่นุ่มออมแอมกับแม่นุ่มโอลีฟมาอยู่กับรจนามีความสุขว่าจ้าแม่นุ่ม
โอ้ยเรามีความสุขซะเหลือเกิน
บ่มีความสุขจังไดไปคะถ้าบ่มีความสุขพวกม่อมฉันสองคนนี่สินำออกมาอยู่ไห้อยู่หน้าน้ำพระธิดาให้อย่างไปคะ
อีลีติจ้าแม่นุ่ม
แม่นแล้วเพคะ
แต่ว่ามาอยู่ทงอยู่ทาจังเสียพวกม่อมฉันสองคนก็มีอาชีพเสริมนะไปคะพระธิดา
อาชีพอย่างจ้าแม่นุ่ม
มวนขึ้นอย่างเนี่ยไปคะ
อาชีพหยัง
ม่อมฉันปีนบักพร้าวลงมาขายไปคะ
ปีนบักเผาเลยบอกแม่นุ่ม
จ้า ถามมึงแม่นมโอลีนเป็นหยังแล้วเหตุอาชีพอีหยังนั่นน่ะ
โอ้ยเบาเลียงมาให้มาหน้าข่อยพออยากเบา
เอาเป็นหยัง
บอกมาแล้วข่อยอยากอายคน
เป็นหยังก็สิอยากอายคน
สมัยเป็นสาวซ้ำหน่อยเนาะ
เออ
นัดผู้บ่าวมาเถียงหน้าคำคำขึ้นขึ้น
เออ
สมัยตะกี้ไฟก็มีไตไตเกียงอ่ะ
เฮ็ดหยังจ้าแม่นม
มาเท้าไปไกลแท้
เอาผู้ใส่มาเทิงเถียงหน้าเสร็จแล้วล่ะ
เฮ็ดจังไหนบัดเนี่ย
ว้ายบ่อยากเบา
เฮ้ย
คิดภาพของทุกความมีแห้งมันจะเป็นจังไหนเตะเตะไตเกียงล่มเจ้าคิดภาพด้วยเอียงสิเกิดขึ้น
เป็นจังไหน ไฟดับแม่นบ่
ไฟใหม่เสร็จแล้ว
โอ้ยหาขัวคนเด้อมันมาสิเรื่องดับเรื่องดี
เจ๊เบาเรียกนี่ข่อยปวดหัว
แม่นมจ๋า
จ๋าเหอ
ตั้งแต่เช้ามานี่รจนาบ่ทันเห็นไอ้เงาะอยู่ได้แม่นมไอ้เงาะไปใส่จ้า
โอ้ย ตั้งแต่เช้ามานี่แม่นมลุกขึ้นหนึ่งเข่าตั้งแต่เช้าๆเห็นไอ้งอแล้วกุ๊กกุ๊กกัวกัวอยู่ในห้อง แม่นมนี่ใส่แม่นมโอลีไปหาฟืนขึ้นว่าสิมาหาดังไฟเห็นมันไปยืนเบ้ากันอยู่นะไปคะจังเบ้ากันว่าจังไหนสันเด้
บอกกันกับว่าฉันวางสีว่าสิไปหาปูหาป่า
หาปูหาป่า
จากน้อยคงสิกลับมาดอกมาจังสีละ
หือ
ไปหาปูหาปลาอีกแล้วติจ้าแม่นม
แม่นแล้วค่ะ
มาขี้ข้านขั้นสมแต่นอบัดนี้
เฮ็ดปลาแดกก็ได้ดอกตี้ มาขันกระสม
ดีละจ้ากินปลาสิได้ฉลาด
จ้ะ
แม่นอยุกินป่ามาขัด
ลูกหลารจนา
ฮะ
เอา
เสียงผู้ใดแม่นม
รจนา
เสียงไผละหือ
ไว้พระธิดาไปคะ
อยู่กับท่อมหัวไฮไปหน้าบ่แล้วลูกหลารจนา
แม่นมออกไปเบิ่งกันนะ
เสียงผู้ใดเฮาเห็นเป็นผู้ยาผู้ยิ่งอยู่ทั้งทั้งเฮียนทั้งซ่าน
เสียงผู้ใด
รจนา
สามคน
แม่นอยู่แม่นม
ถ้าเป็นโจรเขามาเฮาเทจังไดเนี่ยไปคะพระธิดา
แม่นมลองออกไปเบิ่งแม่นม
ลูกหลา
ถ้าแม่นเป็นผู้ชายฉันออกก่อนเด้อ
เออ
รจนา
เฮ้อ
อ้าว
ว้าย
ฮะ
จะ
เสียง
เสียง
เห็ดเสียง
แม่นม
รจนา
นั้น
คือแท้แม่นม
ก็จะเป็นแบบนี้มันมาผิดมองระบอบานนี่เอา
เดี๋ยวมอมฉันลงไปเบิ่งกันนะไปคะว่าเสียงผู้ใดสันเด้
จ้าแม่นม
ลูกหลารจนา
ป้า ด ว่ามันเสียงไผ่ มาได้แท้เสด็จแม่ต้นนี่แม่เพคะ
โอ้จำว่าได้บ่แม่นมออมแอม
ป้าดถวายบังคมเพคะเสด็จแม่
ความสุขมีใจเจ้าเถอะแม่นมออมแอม
แม่นเสด็จแม่มาอีหยังไก่กวงกระดอกกระเดียแท้เพคะ
โอ้ยแม่ว่าสิมาหารจนานี่ล่ะรจนาอยู่บ่แม่นมออมแอม
มาหาพระธิดารจนาพระธิดารจนานางเสด็จอยู่พุ่นนะเพคะเสด็จแม่
เอานางอยู่นั่นบ่ลูกหลา
จ้าเชิญเสด็จแม่ขึ้นไปเลยนะเพคะ
รจนา
ถวายบังคมเพคะเสด็จแม่
ลูกหลาความสุขมีใจเจ้าเถอะลูกหลารจนา
เชิญเสด็จแม่ประทับเทิงกระท่อมน้อยของรจนากรเพคะ เสด็จแม่มาหารจนาเสด็จแม่มีธุระอีหยังกับรจนาเพคะเสด็จแม่
ลูกหลารจนา
เพคะเสด็จแม่
มือนี่นะแม่มาด้วยความคิดหอดคิดถึงได้ลูกหลา เดี๋ยวนี่นะบ้านเมืองห้องกำลังเกิดเดือดร้อนเนื่องจากว่ามีข้าศึกมาทาพนันตีขี้เอาเมืองเสด็จพ่อของเจ้านี่ก็เลยพวกหกเคยไปตีแต่ว่าหกเคยน่ะพากันแพ้ขาหักขาหันกลับมาโตแม่เองนี่ก็เลยบอกคิดพ่อผู้ใดได้ลูกหลา ลูกหลาโรจนา
เพคะเสด็จแม่
แม่นี่บอกคิดพ่อผู้ใดได้ลูกหลา แม่นี่คิดพ่อตนาลูกงอเพียงคนเดียวแม่ก็เลยว่าสิมาเว้าลูกงอไปตีขี้หวานเอาเมือง ลูกหลา
เพคะเสด็จแม่
ลูกงอไปทางไหนลูกหลาโรจนา
ไอ้เงาะไปหาป่าแต่เสาๆบ่ท่านได้มาอยู่เพคะเสด็จแม่
ฮะลูกหลา ไปหาป่าสุมืออีหลีบ่ลูก
ไปหาสุมือเลยเพคะเสด็จแม่ไอ้เงาะเพิ่นมากินปูกินปลางมหอยเพิ่นก็เลยไปหาสุมือเพคะ
ลูกหลาโรจนา
รจนาจ๋า
มาอยู่กับทอมหัวไฮป่ายหน้านี่
น้องรจนา พี่งอกลับมาแล้วรจนา
อ้าว
มาเบิ่งดูพี่ นี่แต่ตัวยังไง
ป๊าด
พูดล่ะ
มันได้อย่างมากพุ่นนะ
เบิ่งตัวนึงดูหัวโปลกปุกอยู่น้องหลา มักบ่น้อง
จ้าไอ้เงาะคือได้ปลาหลายแท้จ้าไอ้เงาะมื้อนี้
นั่นแล้วนั่นแล้วไอ้เงาะเก่งบ่น้อง
หัวป่า หัวป่าอีหยังไม่เป็นตาสะอ่อนแท้หัวบานเพ้อเวอร์อยู่วันนี้แหม่
หอมแอม
ไม่หยัง
แนวนี่แหละน้องรจนามัก
มันก็เบิ่งป่าตัวนั้นนี่เป็นหยัง
มันคือหยัง
ตัวไหนแม่นุ่ม
นอนยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
นอนยิ้มจังไหนมันตายเพ้อแห้ง
โอ ยเนาะ
แม่นมออมแอม
แล้ว
เอามันตายแล้วตี
อืมไม่หยัง
อย่าเว้าโดนปลามันสิตายก่อน
เออมาให้แม่นุ่มเอาไป
ไปเอาไปขังไว้
เอาไปค้างไว้ก่อนเนาะ
ลูกหลาเงาะก็ได้ปลาหลายเถอะลูกหลา
ไอ้เงาะ
เงาะ
ไอ้เงาะ
รจนาจ๋า
จ๋า
แม่นผู้ใดกันเดี๋ยวนี้น้อง ก็มาอยู่เฮือนของเฮาจังสิล่ะรจนา
โอ้ยไอ้เงาะจ๋าไอ้เงาะจำเสด็จแม่ของโรจนาบ่ได้ติจ้าไอ้เงาะ
เสด็จแม่
แม่ละจ้า
บัดสิตายมาจังคิดพ่อนาเงาะ
อ่ะ
โอ้ยไอ้เงาะ
บัดยามนั้นเทิงตีเทิงขา
ไอ้เงาะอย่าว่าจังสันไอ้เงาะไอ้เงาะจ๋าให้ไอ้เงาะไปถวายบังคมเสด็จแม่ก่อนเนาะไอ้เงาะเนาะ
สั่ง ถวายบังคมเจ้าค่ะ แม่เฒ่า
อ่ะ
มาหยัง มาเฮือนเขาหยัง
ไอ้เงาะคือว่าจังสันไอ้เงาะ
ลูกหลาเงาะ คือสิเว้าจังสันลูกหลา ลูกหลา เงาะเอ้ย หันหน้ามาฟังแม่เว้าแน่นี่ลูกหลาเงาะ
ไอ้เงาะ
เงาะ แม่มามื้อนี่นะแม่ว่าสิมาเว้าเจ้านี่ไปตีขี้บ้านเอาเมืองซอยไปซอยแม่เนาะลูกหลาเนาะน้องงอเนาะ
ไปเนาะไอ้เงาะเนาะ
บ่เกี่ยวกันกับเงาะ
อ้าว
เงาะนี่บ่มีบ้านบ่มีเฮือน มีแต่รจนาเพียงตัวเดียวเท่านั้น เว้าเรื่องตีขี้ เงาะบ่ฮู้จักดอกพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ลูกหลาเงาะ คันลูกหลามีรจนา ลูกหลาก็ต้องมีแม่ไปซอยแม่เนาะลูกหลาเนาะเนาะค่ำเนาะ
ไปซอยเนาะไอ้เงาะ
เสด็จแม่ เว้าเรื่องตีขี้นั่น เงาะนี่บ่ฮู้จักดอกพระเจ้าค่ะมันเป็นจังไดพระเจ้าค่ะอันตีขี้นี่แม่
ใหม่กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเองคุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่